อนภิรติชาดก
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนานมาแล้วครับ ในสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ที่เมืองนั้นมีอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังท่านหนึ่ง นามว่าทิสาปาโมก ท่านเป็นที่เคารพแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยล่ะครับ และเรื่องราวของเราในวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นที่ศิษย์ของท่านคนหนึ่งนี้เอง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า วันหนึ่งศิษย์คนนี้ก็ได้ไปร่วงรู้ความจริงที่มันน่าเจ็บปวดใจเข้า นั่นก็คือภรรยาสุดที่รักของเขา ได้แอบประพฤตินอกใจไปมีสัมพันธ์กับชายอื่น พอเขารู้ความจริงเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ความโกรธแค้นมันก็ถาโถมเข้ามาในใจอย่างรุนแรงเลย เขาเป็นทุกข์มากนะครับ ทุกข์ระทมจนถึงขนาดที่ว่าเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ได้ไปพบหน้าอาจารย์ของตัวเองนานถึง 7 วันเต็มๆ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ไอ้ไฟแห่งความโกรธในใจมันก็เริ่มมอดลงบ้าง เขาก็เลยตัดสินใจว่าเอาละต้องไปหาอาจารย์ เพื่อที่จะเล่าเรื่องความทุกข์ใจทั้งหมดนี้ให้ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกฟัง และตรงนี้เองครับที่ปัญญาของอาจารย์จะได้เปล่งประกายขึ้นมา ท่านอาจารย์ทิสาปาโมก ซึ่งในเวลานั้นก็คือองค์พระโพธิสัตว์นั่นเอง ท่านก็ได้มอบโอวาทที่เปี่ยมด้วยปัญญา เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางให้กับลูกศิษย์ที่กำลังมืดแปดด้านอยู่ ท่านอาจารย์ได้สอนด้วยความเมตตาว่า โดยธรรมชาติของบัณฑิต หรือผู้ที่มีปัญญาเนี่ยนะ เวลาที่ต้องเจอกับเรื่องที่ไม่ถูกใจ เขาจะไม่ปล่อยให้ความโกรธเข้ามาครอบงำ จะไม่ผูกใจเจ็บเป็นเวรเป็นกรรม และที่สำคัญคือจะไม่เก็บเรื่องนั้นมาเป็นอารมณ์ให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ แล้วท่านก็อธิบายแนวคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับ คือเรื่องของทั่วไป ของทั่วไปนี่มันคืออะไร ก็คือของบางอย่างในโลกใบนี้นะครับ ที่มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ แต่เป็นของสาธารณะที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ร่วมกันได้ ท่านก็ยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพชัดๆ 5 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ แม่น้ำ นนทาง โรงสุรา สถานที่ประชุมพบปะกัน แล้วก็บ่อน้ำ ท่านบอกว่าของพวกนี้ใครๆก็เข้าไปใช้ได้ใช่ไหม มันเป็นเรื่องธรรมดา และท่านก็เปรียบว่าสตรีบางจำพวกในโลกนี้ก็มีลักษณะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน พอได้ฟังโอวาทของอาจารย์เท่านั้นแหละครับ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นในใจของศิษย์ผู้นี้เลยมันเหมือนกับมีคนเอาน้ำเย็นๆเนี่ยครับมาราดดับกองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ในใจของเขา จากใจที่เคยร้อนเป็นไฟ เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ตอนนี้มันกลับสงบนิ่งลง คลายจากความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็มีใจเป็นกลาง สามารถวางเฉยต่อภรรยาของตัวเองได้ในที่สุด ทีนี้ทางฝั่งภรรยาแล้วครับ พอสังเกตเห็นท่าทีของสามีที่เปลี่ยนไป คือไม่แสดงความหลงไหล ไม่โกรธเคืองเหมือนอย่างเคย นางก็ตระหนักได้ทันทีเลยว่า สามีของตนน่าจะรู้ทันพฤติกรรมของนางเขาแล้ว ด้วยความที่รู้ตัวว่าสามีรู้ความจริง ประกอบกับท่าทีที่สงบนิ่งของเขา มันก็ทำให้นางเกิดความละอายใจขึ้นมาครับ และในที่สุดนางก็ละเลิกการประพฤติที่ไม่เหมาะสมนั้นไปเอง หลังจากที่องค์พระบรมศาสดาทรงเล่านิทานชาดกเรื่องนี้จบลงแล้วนะครับ พระองค์ก็ทรงอธิบายความเชื่อมโยงของตัวละครในเรื่อง หรือที่เราเรียกกันว่าการประชุมชาดก เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยพระองค์ตรัสว่าศิษย์และภรรยาในเรื่องราวครั้งนั้น ก็คืออุบาสกและภรรยาที่เป็นต้นเรื่องในปัจจุบันนี้เอง ส่วนอาจารย์ทิศาปาโมกข์ผู้ให้โอวาทนั้น ก็คือองค์พระศาสดา คือพระองค์เองในอดีตชาตินั่นแหละครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ ชาดกเรื่องนี้นะครับ มีเจตนาเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ แล้วก็ให้คำสอนกับมนุษย์เราทุกคน ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะไปตำหนิติเตียนสตรีโดยทั่วไปเลย แต่เป็นการยกเอาพฤติกรรมที่ไม่ดีงามขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจเท่านั้นเอง ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันมักจะเกิดจากความโกรธและความยึดมั่นถือมั่นของเราเองเนี่ยแหละครับ ดังนั้นผู้ที่มีปัญญาจึงควรจะเรียนรู้ที่จะมองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง รู้จักวางใจให้เป็นกลาง แล้วก็ไม่ปล่อยให้ใจของเราถูกอารมณ์เข้ามาครอบงำ ดังนั้น คติธรรมที่ชาดกเรื่องนี้ฝากไว้ก็คือ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนมันเป็นของทั่วไปแล้ว ก็อย่ายึดติดว่าเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว คนที่รู้เท่าทันโลกเนี่ยย่อมไม่โกรธ ไม่ผูกเวร และการวางเฉยโดยใช้ปัญญานี่แหละครับ คือหนทางที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ขอขอบพระคุณสำหรับการรับฟังนะครับ และโปรดติดตามเรื่องราวของชาดกในตอนต่อไปครับ